สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่2ของการเรียนเรื่องครอบครัวแสนสุขนะคะวันนี้ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายใยของครอบครัวของเรา มีใครบ้างมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวของฉันประกอบไปด้วย คนนี้คือ ผู้ชาย ผู้ชายเป็นได้ทั้งคุณปู่แล้วก็คุณตานะคะ นะเป็นคุณปู่ก็เป็นพ่อของพ่อเรา คุณตาก็เป็นพ่อของแม่ของเรานะคะ แล้วใครอีก นี่ค่ะ คุณย่านะคะคุณย่าเป็นผู้หญิงค่ะนะเป็นแม่ของพ่อของเรานะคะแล้วก็คุณยายก็คือคุณแม่ ของแม่เรานะคะนะแล้วก็นี่ค่ะ คนนี้ผู้ชาย คือคุณพ่อนะคะ นะประกอบไปด้วยพ่อคุณแม่ค่ะ ใครอีกนะ คนนี้คือคุณลุง คุณลุงก็คือพี่ชายของพ่อหรือของแม่ก็ได้นะคะแต่ต้องเป็นผู้ชายนะคะ และถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ เป็นผู้หญิงก็เป็นคุณป้าค่ะ ป้าก็เป็นได้ทั้งพี่สาวของแม่หรือของพ่อก็ได้นะคะ คนต่อมา นี่ค่ะ คุณอา คุณอาก็เป็นน้องชายของพ่อนะคะเป็นน้องของพ่อนะคะคุณอา คนต่อมา คุณน้าค่ะคุณน้าเป็นน้องของแม่อาจจะมีน้าผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือลูกสาวนะ มีลูกสาวในบ้านนะคะอาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของเราก็ได้นะคะ คนต่อมาคือลูกชาย เด็กผู้ชายจะเป็นพี่ชายหรือเป็นน้องชายของเราก็ได้นะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ บุคคลในครอบครัวของเราไปแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวในแต่ละวันนะคะว่า แต่ละคนเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้ เราเรียนรู้แค่นี้นะคะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย